สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับสล็อต ฟอร์จูน เฟสติวัลนะครับ อยู่ในห้องจ็อกเกอร์เกมของเว็บยูฟ่า689นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาเข้าเกมกันเลยนะครับ อยู่ที่ bet เท่าไหร่ดีวันนี้งาน100 บาทแล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกกับเว็บเรานะครับ รีบแอดไลน์มาสมัครสมาชิกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีลิงก์แปะอยู่ใต้คลิปวิดีโอของเรานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้สมัครสมาชิกกับเว็บเราได้นะครับ ก็สมัครครั้งแรกนะครับ ไม่มีขั้นต่ำนะครับ ก็ฝากถอนก็ไม่มีขั้นต่ำเช่นเคยนะครับ ผมไม่มีการทำ turn นะครับ ลองเล่นได้นะครับ สล็อตของเรานะครับ แตกไวแตกไวจ่ายเร็วนะครับผมแจกจริงด้วยนะครับผมก็แตกเท่าไหร่ก็จ่ายให้ท่านผู้ชมได้หมดเลยนะครับผม วิ มาแล้วอ่ะ super win นะท่านผู้ชม วิแตกง่ายจริงๆเลยอ่ะ บอกแล้วแตกหลักพันขึ้นนะ วิแตกง่ายจริงๆเลยอ่ะ ลองมาเล่นกับเว็บเราได้นะ วิอันนี้แตกอยู่แล้วหลักพันน่ะ เกินพันด้วยนะสิ วิ2,000 บาทอ่ะวิต้องรีบไปถอนเงินด้วยนะครับผม ส่วนเรื่องฝากถอนของเรานะครับวิ mega win นะวิอะไรอ่ะ2,000เท่าไหร่อ่ะ 3,000นะสิไม่ใช่2,000นะครับท่านผู้ชมวิทำเงินไวจริงๆอ่ะวิ5,680 บาทวิอันนี้ก็แตกอีกแล้วอ่ะวิแตกง่ายจ่ายไวนะกับเว็บเรานะวิ2,000เท่าไหร่แล้วอ่ะท่านผู้ชม นี่จะหมื่นแล้วอ่ะ7,760 บาทอ่ะ บอกแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่สมัครกับเว็บเรานะ ถือว่าพลาดเลยนะครับผม สล็อตแตกง่ายจ่ายไวนะครับผม แถมโปรโมชั่นเด็ดๆทางเว็บเราก็มีนะครับผม ฝาก 20 รับ 100 บาทเกมเต็มวิพูดแป๊บเดียวอ่ะ big win อีกแล้วอ่ะ กินรอบโต๊ะจริงๆเลยอ่ะวิ9,000อ่ะ 9,190 บาทอ่ะ แตกไวจริงๆอ่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็แตกอีกแล้วอ่ะ อุ้ย ใครที่ยังไม่ได้สมัครกับเว็บเรานะครับ รีบเลยนะครับ เว็บเรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับ สมัครวันนี้ครับ รับของแถมอีกมากมายหลายชิ้นไปเลยนะครับ อุ้ย mega win นะอุ้ยเอาอีกแล้วอ่ะทำเงินไวจริงๆเลยอ่ะท่านผู้ชม ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ลองมาสมัครกับเว็บเรานะคะผมแตกง่ายจ่ายจริงนะครับ อุ๊ยอันนี้แตกหลักหมื่นนะวันนี้อ่ะสงสัยรีบไปถอนตังค์แล้วอ่ะท่านผู้ชม นี่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอของพวกเราด้วยนะ จะแตกอีกไหมอ่ะ คงไม่แตกอีกแล้วอ่ะ ก็ได้เงินหลักหมื่นแล้วอ่ะ สงสัยต้องไปถอนเงินแล้วล่ะ สนใจแอดไลน์สมัครสมาชิกได้นะครับผม @ufa689s นะครับ